ฝากกดติดตามช่อง JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศ สวัสดีครับ JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ครับผม วันนี้เรามา พาชม ตู้ฟักไข่นกกระจอกเทศ ตรงนี้กำลังฟักไข่อยู่นะครับ นี่คือตู้ฟักของเรานะครับผม ตอนนี้ก็จะเป็นอุณหภูมิที่เราฟักนะครับ สามสิบหกจุดสาม ครับผม อุณหภูมิค่อนข้างนิ่งครับผม อันนี้จะเป็นความชื้นนะครับผม ความชื้น สามสิบสามจุดหนึ่ง ครับผม ที่ทางฟาร์มเราใช้กันนะครับผม อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นไข่นกกระจอกเทศที่มีเชื้อนะครับผม ก็ รอวันออกก็จะประมาณอีก สามสี่ วันเนี่ยครับ ก็จะออกมาแล้ว วันนี้เราก็เลยจะมาอัปเดตให้ดูว่าการฟักไข่นกกระจอกเทศเป็นยังไงบ้างครับผม อันนี้คือตู้ตู้ที่ฟาร์มเราใช้นะครับผม ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม ตู้ใบนี้ก็ใช้ความจุอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ฟองครับผม ตอนนี้ในฟาร์มเออตอนนี้เราก็ฟักกันอยู่ประมาณ กี่ฟองนะสิบกว่าฟองนะครับผม สอง สี่ หก แปด สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสาม ฟองครับผม ก็ช่วงนี้ก็กำลังฟักไข่อยู่นะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใดที่ สนใจ ลูกนกกระจอกเทศก็สามารถโทรติดต่อหรือว่าทักข้อความเพจหรือว่าทักข้อความ เฟซบุ๊กของผมก็ได้นะครับผมโทรมาสอบถามได้ครับผมว่ายังไงครับชุดนี้จะเป็นของ พ่อชบาเลยนะครับผมสายพันธุ์คอแดงเลยนะครับผมชุดนี้จะเป็นของพ่อชบาสายพันธุ์คอแดงที่คอกอยู่ติดบ้านเราเนี่ยครับที่ตัวผู้ตัวดุๆนี่แหละครับผมที่ผมเข้าไปเก็บไข่เมื่อวันก่อนก็เข้ามาแล้วครับผมนี่ใบที่ใบนี้ครับผมใบนี้ใบนี้ที่เก็บมาวันเมื่อวานครับผมเมื่อวันก่อนที่ไข่ออกมานะครับผม ตอนนี้เราก็ อยู่ที่หน้าตู้ฟักไข่ครับผมก็กำลังบรรยายให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆอยากรู้นะครับว่าอุณหภูมิในการฟักนะครับผมถ้าเป็นมาตรฐานปกติก็คืออยู่ที่ สามสิบหกจุดสอง อ่าที่เป็น สามสิบหกจุดสาม บ้างจุดสี่บ้างจุดห้าบ้างก็เขาเรียกว่าอุณหภูมิบวกลบครับผมก็จะมีการบวกลบอยู่ประมาณสามบวกลบสองบวกลบสามบวกลบครับผมแล้วแต่แล้วแต่อุณหภูมิแล้วแต่ความชื้นของแต่ละวันนะครับผมจะไม่เหมือนกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับตู้ในการทำความชื้นขึ้นอยู่กับตู้ในการทำ <coughs> ในการทำอุณหภูมิในตู้นะครับผมตอนนี้เราจะมา ส่องไข่เชื้อดูครับผมจะพามาดูวิธีการส่องไข่เชื้อนะครับผมตอนนี้ผมก็ถ่ายคนเดียวเนาะผมก็จะใช้แฟลชแฟลชของโทรศัพท์นะครับส่องให้ดูว่าไข่ไหนมีเชื้อไข่ไหนไม่มีเชื้อนะครับผม อันดับแรกเราก็จะปิดเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวจะทำการส่องให้ดูนะครับผม อันดับแรกมาเราก็จะปิดเครื่องก่อนนะครับตรงนี้ครับ ปึ๊บพอปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็นการปิดไฟนะครับแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะปิดไฟก่อนนะครับ อันนี้คือเป็นตู้ฟักของเรานะครับผม อันนี้จะปิดไฟแล้วครับผมมืดเลยก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ทีนี้ผมก็จะ เปิดแฟลชไฟก่อนนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเราจะอธิบายให้ฟังว่า ไข่ใบไหนมีเชื้อไข่ใบไหนไม่มีเชื้อนะครับผม นี่ถ่ายคนเดียวนะครับมันก็จะยุ่งยากนิดนึง นี่ครับไฟไฟจากโทรศัพท์ครับผม นี่ไฟจากโทรศัพท์เราจะส่องเชื้อให้ดูนะครับผม เอาแบบไม่มีเชื้อก่อนนะครับผม ไข่ที่ไม่มีเชื้อนะครับผม จะเป็นลักษณะนี้นะครับผม นี่ครับโปร่งครับผมไข่ไม่มีเชื้อจะโปร่งลักษณะนี้นะครับ สำหรับใบที่มีเชื้อนะครับผมดูนะครับ ใบที่มีเชื้อนี่ครับผม เขาจะเป็นอ่าใบนี้จะฟักแล้วนะครับผม ใบนี้จะฟักแล้วก็ น้องขยับแล้วครับดุกดิกดุกดิกอยู่นะครับผม อันนี้มีเชื้อก็คือรอ รอออกอันนี้นี่ครับไข่ที่มีเชื้อนะครับผม มืดตึ๊บเลยครับมืดสนิทเลยครับ นี่ก็ไข่ที่มีเชื้อนะครับผม นี่ก็ไข่มีเชื้อครับ ถ้าไข่มีเชื้อเขาจะเป็นมืดๆแบบนี้เลยนะครับผมอันนี้ไข่ใหม่จะเป็นลักษณะนี้นะครับนี่ อันนี้ไข่ใหม่เพิ่งใส่เมื่อเมื่อเมื่อเช้านี่ครับผม แล้วก็ใบนี้ครับผมใบนี้มีเชื้อนี่ครับนี่เชื้อกำลังเดินเห็นไหมครับเป็นดำๆแดงๆอยู่ครับอันนี้มีเชื้อครับผมเชื้อเดิน ตัวนี้ก็มีเชื้อครับผมเชื้อเดิน อันนี้ก็มีเชื้อเชื้อเดิน นี่ครับใบนี้อ่ะ ใบนี้ใครว่ามีเชื้อหรือว่าไม่มีเชื้อครับผมลองดู ใบนี้ครับผมนี่ใบนี้ดูกับใบนี้ครับ อ่าใบนี้ผมบอกว่ามีเนาะเมื่อกี้ปุ๊บพอมาดูใบนี้ปุ๊บ อ่าอ่าใบนี้ไม่มีนะครับอันนี้คือเทคนิคในการดูนะครับผมประมาณห้าวันก็ดูรู้แล้วครับผม ใบนี้มีหรือเปล่า ใบนี้ไม่มีครับ นี่ใบนี้ไม่มี แต่ใบนี้อ่ะมีเชื้อครับ ใบนี้ไม่มี ใบนี้มีเชื้อ ใบนี้มีเชื้อ ใบนี้มีเชื้อครับผม สรุปแล้วคือใบนี้แล้วก็ ใบนี้นะครับที่ไม่มีเชื้อนะครับ นี่ใบนี้ไม่มีเชื้อ ใบนี้ไม่มีเชื้อนะครับ โปร่งเลยครับผม การสังเกตก็คือ ไข่ที่ไม่มีเชื้อจะโปร่งเหมือนเหมือนเป็นลูกโป่งใส่น้ำเฉยๆครับผมจะไม่มีอะไรครับผมจะโปร่งใสเลยครับผม นี่โปร่งใสเลยครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าไข่ที่มีเชื้อนี่ครับเขาจะเป็นมืดทึบลงไปเลยครับผมเขาจะเป็นแดงๆแล้วก็จะมีก้อนเส้นเลือดขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ตามอายุของวันที่เอาเข้าไปนะครับผม นี่ครับผม โอเค วันนี้ก็สอนเทคนิคในการ ดูไข่เชื้อนะครับผม เดี๋ยวก็จะมีเทคนิคในการเอาลูกนกออกจากไข่ด้วยนะครับ ต้องรอก่อนนะครับ ใบนี้นะครับผมนี่นี่ใบนี้ ลูกนกจะเกิดแล้วครับผม ใบนี้ลูกนกจะเกิดวันที่สิบเอ็ดครับผม เห็นไหมครับเขาขยับอยู่นิ่งๆๆๆอยู่ครับผม ดูในโทรศัพท์อาจจะไม่เห็นนะครับ แต่ผมอยู่ดูอยู่ด้านนอกที่ถ่ายเนี่ยผมจะมองเห็นเลยนะครับผม นี่ครับ ฟองอากาศเขาก็เริ่มลดลงไปเรื่อยๆนะครับผมใบนี้รอออกวันที่สาวันที่สิบเอ็ดนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคดีๆจาก JT ฟาร์ม ของเรานะครับผมพอเราส่องซื้อเชื้อเสร็จแล้วเนาะก็ปิดเลยครับผม ปิดตู้แล้วก็เปิดตู้ไว้เหมือนเดิม นี่ครับแล้วก็ตู้เขาก็จะรันการทำงานเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคในการดูไข่เชื้อนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆอ่า ที่สนใจ เกี่ยวกับการเลี้ยงนกกระจอกเทศก็ สามารถโทรติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมโทรสอบถามได้เลยว่า ไข่นก เอ้ยไม่ใช่ลูกนกราคายังไงการฟักยังไงก็สามารถโทรมาคุยรายละเอียดได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม JT ฟาร์ม ฟาร์มนกกระจอกเทศจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับผม โอเคนะครับนี่กำลังพลิกไข่เลยเนี่ยครับถึง ถึงชั่วโมงเขาพลิกไข่เขาก็จะพลิกแบบนี้แหละครับนี่อันนี้เป็นตู้ตู้อัตโนมัติเลยนะครับที่ผมใช้นี่ การพลิกไข่ของเขานะครับผม อัตโนมัติก็คือเป็นตู้ทำความร้อนทำความชื้นเองอยู่ในตัวเดียวกันเลยนะครับทำความร้อนทำความชื้นอยู่ในตัวเดียวกัน แล้วก็เราไม่ต้องไปยุ่งอะไรเลยครับแค่เอา ไข่นกใส่แล้วเราเขาทำงานเองอัตโนมัติทั้งหมดเลยนะครับผมก็รอเฉพาะวันที่จะเอาลูกนกออกก็ประมาณสี่สิบสองวันนะครับผม โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม